เมื่อวานครับเลขออกครับ บน 252 ล่าง 22 มีใครถูกบ้างครับ อาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ วิ่งล่างตัวเดียว เข้ามาแล้ว 8 งวดติดต่อกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสชาแนลครับ มื้อนี้ครับวันที่ 2 ธันวาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับ เป็นของอาจารย์ตี๋แปดริ้วนะครับผมเนาะ วิ่งล่างตัวเดียวครับ งวดที่แล้วให้มา 2 ครับ เลขออกครับ 22 นะครับ ของอาจารย์ตี๋นะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามในเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ นี่ครับไปรษณีย์มารับของถึงหน้าบ้านนะครับผมเนาะ เพราะว่าแม่ส่งของครับผม แม่ส่งของทุกวันนะครับ วันนี้วันที่ 2 ธันวาแล้ววันนี้นะ ที่ไหนอากาศหนาวบ้างครับผมเนาะ บ้านผมก็ถือว่าช่วงนี้อากาศอุ่นขึ้นครับผมเนาะ 2 มื้อมาแล้วครับ วันนี้อากาศร้อนครับ วันนี้ครับ วันนี้วันที่ 2 ธันวาแล้วครับผมเนาะ ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ใกล้ปีใหม่แล้ว เมื่อเช้านี้ไปตกปลากดมาครับผมเนาะ นี่ครับผม ตกปลากดได้สี่ตัวครับผมเนาะ นี่ครับ ตกปลากดได้สี่ตัวที่สระครับผมเนาะ นี่ครับ ตกปลากดได้สี่ตัวนะ เมื่อเช้าเนี่ย นี่ครับ ตกปลากดได้สี่ตัว เมื่อวานครับเลขออกนะครับผมเนาะ บนครับ 252 ล่าง 22 ครับ ของอาจารย์ตี๋นะครับผมเนาะ ของอาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ นี่ครับ วิ่งล่างตัวเดียวครับ ให้ 3 ออก 63 ได้ 3 ออก 31 ครับ ได้ 8 ออก 58 ได้ 7 ออก 77 ครับ ได้ 6 ออก 61 ครับ ได้ 7 ครับ ออก 87 ได้ 3 ครับ ออก 37 ได้ 2 ครับ ออก 22 นะครับ อาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ ส่งแนวทางมาแล้วครับผมเนาะ วันนี้วันที่ 2 แล้ว เลี้ยงปลาหน้าบ้าน ปลาสวยงามนะครับผมเนาะ มี FC ทางช่องถามมาว่าพหัสอย่าลืมตามของ FC เลยนะ วิ่งล่างเงินล้านนะ จับคู่ 4 คู่น่ะ ได้เลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมตามให้เด้อครับผมเนาะ เดี๋ยวผมตามให้นะครับ ไปรษณีย์มา2คันเลยเหรอ คลิปนี้เป็นของ อาจารย์ตีแปดริ้วนะครับผมวิ่งล่างตัวเดียวครับ อาจารย์ตีแปดริ้วครับ วิ่งล่างตัวเดียวเข้ามาแล้ว8งวดติดต่อกันนะครับ ให้2เลขออกล่างครับ22นะครับ เลขออกล่าง22ครับ นี่ครับ วิ่งล่างตัวเดียวของอาจารย์ตีนะครับ แล้วก็มี นี่ครับผมเนาะ ของ FC เลยนะครับ FC เลย <coughs> ล่าง22เข้าตรงๆครับ เข้ามาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8งวดติดต่อกันนะครับผมเนาะนี่ครับ สูตรนี้เข้ามาแล้ว8งวดติดต่อกันนะครับ เดี๋ยวผมตามให้เด้อครับผมเนาะ พอมี FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ แล้วก็สรุปเด่นล่างครับสรุปเด่นล่าง ที่ผมลงคลิปไปนะครับ สรุปเด่นล่าง8สำนักครับชนกันที่2เม็ดเดียวครับเลขออก บน252ล่างออก22ครับเนาะนี่ครับเด่นล่างครับ อาจารย์ตีแปดริ้วเลขล็อกล่างกทมวิ่งล่างเงินล้าน FC ภูเก็ต แล้วก็ FC เลยพี่ทอพารวยแม่สระบุรีเลขวิ่งสนามบินน้ำ พี่หนึ่งคาแคร์ครับเนาะกลับมานะครับพี่หนึ่งคาแคร์ครับนี่ครับ หลังจากบ่อยมาประมาณ 3-4 เดือนครับเนาะ ไม่ให้มา 3-4 เดือนครับ นี่ครับหมู่บ้านลงคลิปไปครับ52แล้วก็522ครับผมเนาะนี่ครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับของ พี่หนึ่งคาแคร์ครับเนาะนี่ครับผม มาดูของอาจารย์ตีแปดริ้วดีกว่าครับสรุปแบบคร่าวๆให้ FC ทางช่องนะครับผมเนาะ นี่ครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำก็เข้าเลขของพี่ต่ายอละแปลก็เข้า25เลขล็อกล่างกทมก็เข้า แล้วก็ FC เชียงใหม่ก็เข้าวิ่งบนตัวเดียว นี่ครับแม่สระบุรีก็ให้52บน52ล่างออก52บน เขาเยอะมากครับผมงวดนี้ครับ แม่ครับผม บ่เป็นการเสียเวลาครับผมเนาะ มาครับพา FC ทางช่อง มาดูของอาจารย์ตีแปดริ้วดีกว่าครับ <coughs> อาจารย์ตีแปดริ้ว นี่ครับวิ่งล่างตัวเดียว เห็นไหมครับ ทำไมไม่เห็นใครโทรมาแม่สระบุรีโทรมา แป๊บนึงครับแป๊บนึง ฮัลโหลครับผมแม่ครับ
แม่ถูก22นะ
22ใช่ไหมแม่
เออคือแม่บอกว่าถ้าเบิ้ลก็1122ไง
อ๋อครับผมครับจำได้ครับผมครับแม่
จ้า แม่ถูกรัฐบาล2ใบแล้วก็ ใต้ดิน100
<laughs> ได้ก็เป็นดีใจด้วยนะครับผมแม่ครับเดี๋ยวผมโทรหาแม่เพราะว่าตอนนี้อัดคลิปครับผมแม่ครับอัดคลิปอยู่นะตอนนี้นะ
เหรอ
ครับผมเดี๋ยวผมโทรหาครับผมแม่ครับ
จ้า จ้าจ้าแค่นี้นะ
ครับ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 ผมครับ พอดีแม่สระบุรีโทรมาครับผมเนาะ เดี๋ยว ลงคลิปของแม่ครับเนาะอันนี้ของอาจารย์ตีนะครับของอาจารย์ตี นี่ครับงวดนี้นะครับ16 ธันวาครับผมเนาะ ให้มาที่5นะครับให้มาที่5ครับ ของอาจารย์ตีนะครับ16 ธันวาให้มา5ครับ มาดูซิจะเข้าไหมครับผมเนาะนี่ครับ ของอาจารย์ตีแปดริ้วนะครับ มาครับมาแคปหน้าจอครับผมเนาะนี่ครับผม วิ่งล่างตัวเดียวของอาจารย์ตีนะครับงวดนี้ให้5มานะครับ เขามา8งวดติดต่อกันนะครับผมเนาะนี่ครับผม เมื่อกี้แม่สระบุรีโทรมาพอดีเลย เดี๋ยว ค่อยโทรหาแม่ครับผมเนาะ งวดนี้ให้5มานะครับ อ่ะโอเคครับผมเนาะนี่ครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะของอาจารย์ตีแปดริ้วครับ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ